จะไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนท่านจะบันดาลให้ได้ไม่มีหรอก นอกจากตัวเราปฏิบัติเองสิ จะให้ใครปฏิบัติให้ ไปหาอาจารย์โน้น อาจารย์โน้นดีนะ อาจารย์นี่ดีนะ ท่านดีของท่าน ตัวเราเราดีหรือยัง ตัวเราดีหรือยัง จริงอยู่สิ่งใดที่ไม่รู้ควรถามท่านผู้รู้ ควรศึกษา เมื่อไปหาท่านท่านก็บอกท่านก็กล่าว ท่านก็บอกทาง ท่านเป็นแต่เพียงผู้บอกผู้กล่าว
ปีใหม่ เรายังมีความทุกข์อยู่ไหม เรายังมีความเศร้าหมองอยู่ไหม เรามีเมตตามากขึ้นไหม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรพัฒนาตนเอง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณแห่งพระพุทธเจ้า คุณแห่งพระธรรมเจ้า คุณแห่งพระสังฆเจ้า คุณแห่งบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลายได้โปรดอำนวยพรประทานพรให้ทุกท่าน เป็นผู้มีความสุขความเจริญ ตั้งทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกยิ่งๆขึ้นไป ให้เป็นผู้มีความเมตตาเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา มีความสุขแท้จริง จนถึงพระนิพพาน หากทุกท่านปรารถนาสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีก็ขอให้สำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไป สมความปรารถนาในสิ่งที่ดี นำพาผู้อื่นให้พ้นทุกข์สู่พระนิพพานทั่วหน้ากันทุกท่านด้วยเทอญ
อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยไปเถอะลูก ดูแลหัวใจตัวเองไว้ก่อน อย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันทำร้ายหัวใจลูกเลย คำบางคำของพ่อแม่เนี่ยโยม ปกป้องลูกได้ทั้งชีวิตจริงๆนะ ได้ยินพ่อแม่บอกมาตั้งแต่เด็กๆ อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยไปเถอะลูก ปล่อยมันไปซะบ้าง ถ้ามันจะทำให้ใจเราเจ็บช้ำอะนะ อย่าไปให้ความสำคัญกับมันมากนักเลย ดูแลหัวใจไว้ เลี้ยงมาไม่ได้ต้องการให้ร่างกายเติบโตอย่างเดียวหรอกลูก แต่อยากให้สติปัญญา อยากให้จิตใจเติบโตพัฒนา บางคำของพ่อแม่ในโยม เหมือนกับปีกที่โอบอุ้ม ปกป้องทุกอย่าง ลูกบางคน อาจจะไม่ได้จำคำสอนได้มากมายของพ่อแม่ แต่โยมหลายคนนะโยม ที่จำแม้นคำเดียวแต่โยมปฏิบัติได้ต